ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เหตุให้ค้าขายได้กำไรหรือขาดทุน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับทานการให้ หน้า สองร้อยสาม จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อยห้า ข้อที่ เจ็ดสิบเก้า <coughs> ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขายขาดทุน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขาย ไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขาย ได้กำไรตามที่ประสงค์ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขาย ได้กำไร ยิ่งกว่าที่ประสงค์ <coughs> สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ย่อมปวารณาว่า ขอท่าน จงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์ เขากลับไม่ถวายปัจจัย ที่เขาปวารณา ถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้น มาสู่ความเป็นอย่างนี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใด เขาย่อมขาดทุน สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ย่อมปวารณาว่า ขอท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์ แต่เขาถวายปัจจัย ที่ปวารณาไว้ ไม่เป็นไปตามประสงค์ ถ้าเขาเคลื่อน จากอัตภาพนั้น มาสู่ความเป็นอย่างนี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใด เขาย่อมไม่ได้กำไร ตามที่ประสงค์ <coughs> สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ย่อมปวารณาว่า ขอท่านจงบอกปัจจัยที่ต้องประสงค์ เขาถวายปัจจัยที่ปวารณาไว้ ตามที่ประสงค์ ถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้น มาสู่ความเป็นมนุษย์นี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใด ย่อมได้กำไร ตามที่ประสงค์ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ย่อมปวารณาว่า ขอท่านจงบอกปัจจัยที่ต้องประสงค์ เขาถวายปัจจัยที่ปวารณาไว้ ยิ่งกว่าที่ประสงค์ ถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้น มาสู่ความเป็นมนุษย์นี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใด ย่อมได้กำไร ยิ่งกว่าที่ประสงค์ สารีบุตร นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขายขาดทุน นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขาย ไม่ได้กำไร ตามที่ประสงค์ นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขายได้กำไรตามที่ประสงค์ นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขายได้กำไร ยิ่งกว่าที่ประสงค์